วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เพลงนี้ก็มอบให้กับผู้หญิงที่มีเมียน้อยครับ มีเมียอย่าร้องไห้ทางสองอย่าเฝ้าฝูงฟ้ากินแต่น้ำตา เมียหลวงก็เป็นทุกข์ยากเมียน้อยก็ฝากความดีไว้พี่ยา ของคนอย่ามองเศร้าพี่รักหมดกระเป๋าแล้วล่ะแก้วตา แม่รักพี่เชื่ออย่าโศกาไม่อยากเห็นหน้าตาเลยเอ่ย เมียหลวงอย่าห่วงพี่น้ำพริกปลาเจ้าหัวปีพี่ไม่เคยเริ่มเมียน้อยอย่าพลอยกุ้มไม่ลืมแกงส้มมาลุมหลอกนะเจยทั้งสองคนอย่ามองไม้ผัวไม้รักใครมากกว่ากันน้ำพริกเก่าพริกใหม่มันก็เหมือนกันไม่ต่างกันนะไม่ยอดชีวา เมื่อได้เห็นเมียน้อยน้ำตาไหลย้อยลวงลิ้นหนองนาเมื่อได้เห็นเมียหลวงน้ำตาไหลลวงพี่ก็กุ้มใจเจียนบา จะทิ้งเมียน้อยหรือก็เสียดายจะทิ้งเมียน้อยหรือก็เสียดายจะทิ้งเมียหลวงก็อายคนเขาจะนินทา ตกลงเอาไงดีเนาะช่วยคิดหน่อยดี ปองดองกันเถอะสองเจ้าหนึ่งว่าช่วยแบ่งเบาความกุ้มอุลาเมียหลวงจงยกโทษเมียน้อยก็อย่าโกรธเลยนะขวัญตา อยู่กันรวมเหมือนห้องหอเดียวกันจะไม่ตบไม่ตีกันแม่ยอดชีวาเมียหลวงเมียน้อยแม่กอยตาจับมือกันเถิดนะมาอยู่ด้วยกันเฮ้ยอย่าทะเลาะกันเลย แต่ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ต้องสายตายกันหมดนะครับดูแล้ว ผมไม่มีผัวครับพี่น้ำเมียดูแล้ว เมียได้เห็นเมียน้อยน้ำตาไหลย้อยลิ้นหนองนา เมื่อได้เห็นเมียหลวงน้ำตาไหลหลวงพี่ก็กุมเจียนบา จะทิ้งเมียน้อยพี่ก็เสียดายจะทิ้งเมียน้อยพี่ก็เสียดายจะทิ้งเมียหลวงก็อายคนเขาจะนินทา ปองทองกันเถอะสองเจ้านึกว่าช่วยแบ่งเบาความคุ้มอุลาเมียหลวงจงยกโทษให้เมียน้อยอย่าได้โกรธเลยนะขวัญตา อยู่กันแบบพี่น้องผัวไม่ตบเมียไม่ตีนะไม่ยอดชีว่าเมียหลวงเป็นน้อยเอ้ยมีร้อยเป็นหลวงเอ้ย มีทั้งเป็นหลวงเป็นน้อยเดี๋ยว ถ้าคุยกันได้พี่จะไปหาเมียกลางอีกคนเพื่อมาไว้ตัดสินกันเนาะเนาะ เหนื่อยใจเนาะไป พอยอดรักไม่นาเอามาร้องร้องเพลงเนี้ยเหนื่อยใจ ผมเหนื่อยแถเลยจริง ปองดองกันแล้วเราต้องไปหาเมียกลางมาช่วยตัดสินอีก พอได้เมียกลางก็ไปหาเมียมาอีก